สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกันค่ะ สูตรวิธีการทำอาหารสูตร MS นะคะ เราจะใช้ Stock Solution ที่ 1 100 ml Stock Solution ที่ 2 1 ml Stock Solution ที่ 3 10 ml และ Stock Solution ที่ 4 1 ml ค่ะ โดยเราจะใส่ Myo-inositol นะคะ 0.1 กรัม แล้วเราก็จะชั่งน้ำตาลซูโครส 30 กรัมนะคะ แล้วก็ชั่งผงวุ้น 7 กรัมนะคะ หลังจากนั้นเรานำส่วนผสมทั้งหมดละลายให้เข้ากันนะคะ โดยยังไม่ละลายผงวุ้นค่ะ แล้วก็ปรับปริมาตรให้เป็น 1,000 ml ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนำสารละลายตั้งความร้อน แล้วก็ค่อยๆเติมผงวุ้น แล้วก็คนให้ละลายค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทใส่ขวดเพาะเลี้ยงปิดฝาให้แน่น แล้วก็นำไปฆ่าเชื้อในอุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียส 15 นาทีค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีการเตรียมอาหารสูตร VW นะคะ ใช้ Stock Solution A B C D ในปริมาณเท่ากันนั่นก็คือ 10 ml ค่ะ แล้วก็ชั่งมันฝรั่งนะคะ ปริมาณ 50 กรัมนำไปต้มนะคะ แล้วเราก็ใช้น้ำของมันนะคะ เราไม่ได้ใช้เนื้อนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมะพร้าว 150 ml น้ำตาลซูโครส 20 กรัม ผงวุ้น 7-5 กรัม นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาละลายให้เข้ากันนะคะ แต่ว่ายังไม่ต้องใส่ผงวุ้นนะคะ แล้วก็ปรับปริมาณให้เป็น 1,000 ml ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำสารละลายตั้งความร้อนแล้วค่อยเติมผงวุ้น แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันค่ะ เมื่อละลายแล้วนะคะ เราก็เทอาหารใส่ขวดเพาะเลี้ยงนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่น ๆ ค่ะ แล้วก็นำไปฆ่าเชื้อนะคะ โดยเราจะใช้อุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ